ครับกับสวัสดี ผู้ที่ชื่นชอบในการสะสมพระสมเด็จพระเก่าพระโบราณนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ หยิบยกพระสมเด็จองค์ที่เห็นนี้มาให้สดับรับชมกันอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ มีความเก่ามีความสวยงดงามองค์หนึ่งนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สร้างในราว100กว่าปีนะครับ ผงปูนเปลือกหอยนะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนไป <coughs> ในหลายคลิปนะครับ ซึ่งจะกลายสภาพเป็น อย่างอื่นไปแล้วล่ะนะครับ จะไม่เป็นผงปูน จะไม่เป็นเม็ดผงปูนนะครับ แล้วล่ะนะครับ ซึ่งผงปูนดังกล่าวนะครับ เกิดจากการ ละลายตัวนะครับ ออกมาเป็น แคลเซียมนะครับ หรือเป็นลักษณะของ เขี้ยวงานะครับ จะเป็นในพุทธลักษณะแบบนี้นะครับ ใน เนื้อพระผงปูนซึ่งเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ที่ ได้ผ่านเวลามานับร้อยกว่าปีนะครับ ซึ่ง เนื้อผงปูนนะครับ เรา จะเห็นได้ว่า ได้ผ่านร้อนนะครับ ผ่านหนาวนะครับ ผ่านสภาวะอากาศ ในแต่ละ <coughs> ฤดูกาลนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพนั้นนะครับ เขาจะมีการละลายตัวนะครับ ในเนื้อผงปูนนะครับ ซึ่งพระใหม่นะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ที่ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลานะครับ ซึ่งผงปูนนะครับ เปลือกหอยนั้นนะครับเขาจะเป็น เม็ดเล็กๆนะครับ ที่ถูกบดตำนะครับเขาจะมีการละลายตัวนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพระที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมี <coughs> สิ่งดังกล่าวนี้นะครับ แต่เวลานะครับคนละเวลานะครับ ซึ่งความเก่านั้นอาจจะไม่ทันกันนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ ใน เวลาที่ผ่านไปนะครับ ซึ่งพระสมเด็จนะครับเขาจะมี มองไกลๆเขาจะมีความแห้งความเหี่ยวนะครับ ซึ่งในขณะที่เราลงกล้องไปแล้วนะครับ จะมีความฉ่ำความมันวาวนะครับ ที่ปรากฏขึ้นอยู่บนกล้องแสดงถึงความหนึบนุ่มของเนื้อปูนผงปูนที่ผสมกับ เปลือกกล้วยข้าวสุกนะครับ แล้วดินสอพองนะครับ และน้ำมันต่างๆนะครับ ที่ได้ผสมรวมกันนะครับ อีกทั้งมวลสาร108ชนิดนะครับ ซึ่งเอามา ผสมรวมกันนะครับ ซึ่งในแต่ละวาระก็อาจจะแตกต่างกันไปในมวลสารนะครับ ซึ่ง เราจะมาทำความเข้าใจกับ แคลไซต์นะครับ พระบางองค์นะครับ มีลักษณะเหมือนเขี้ยวงานะครับ มีการตกผลึกนะครับ มีการเหี่ยวนะครับในเนื้อผงปูนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาทำความเข้าใจกับแคลไซต์นะครับว่าแคลไซต์นั้นคืออะไรกันแน่นะครับ ซึ่ง หลายท่านที่เห็นคลิปนะครับ จะเห็นแคลไซต์ ในบางตัวนะครับ ที่ จะอุดรอยปีกอ้านะครับ เห็นไหมครับ คือแคลไซต์นะครับที่งอกขึ้นมานะครับ ซึ่งพระใหม่นะครับ ก็มีเช่นกันนะครับ ซึ่งเราจะไป พิจารณาจุดนั้นจุดเดียวไม่ได้นะครับ ซึ่ง หลุมบ่อต่างๆ ก็เช่นกันนะครับ เขาก็จะมีแคลไซต์อุด ยาอยู่นะครับ ซึ่งแคลไซต์ตัวนี้นะครับเขาจะ มีการ อ่อนตัวอยู่นะครับ ยังไม่แก่ตัวนะครับ แคลไซต์ที่แก่ตัวจริงๆแล้วนะครับ ก็คือการตกผลึกนะครับ การที่ มีการละลายตัวจนเป็นเนื้อพระนะครับ จนเป็นเนื้อพระนะครับ ย้ำนะครับ ก็คือ ลักษณะ แคลไซต์ที่แก่ตัวที่มีอายุ100 กว่าปีนั้นนะครับเขาจะเป็นเหมือนกระเบื้องหินอ่อน เขาจะเป็น ลักษณะเหมือนงาช้างเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือแคลไซต์ที่ได้อายุนะครับ สำหรับพระที่สมเด็จนั้นเราก็จะเห็น หลายๆท่านนะครับที่ มีหลายๆองค์หลายๆบางท่านก็มีเป็นล้านองค์ มีเป็นแสนองค์นะครับ ซึ่งตรงนี้เรามาพิจารณาดูว่า ด้านกายภาพของพระสมเด็จนะครับ คือ สิ่งหลักๆแล้วนะครับ เราจะมาพิจารณาเนื้อผงปูนนะครับ ซึ่ง เนื้อผงปูนนี้นะครับ แน่นอนครับ ไม่มีใครที่จะมาทำเทียมเลียนแบบได้อย่างแน่นอนนะครับ ผงปูนเป็นสิ่งที่สำคัญในการพิจารณาพระเก่าพระที่ผ่านอายุผ่านเวลามานะครับ ถึงแม้ว่าจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ความเป็นธรรมชาติการคลายตัว ตามแบบธรรมชาติของผงปูน ก็ย่อมจะต้องมีลักษณะคลายตัวออกมาเช่นกันนะครับ ของผงปูนนั่นคือเป็นธรรมชาติของผงปูนนะครับ และคราบต่างๆที่ผุดขึ้นมาแน่นอนครับ พระบางองค์นะครับที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับเขาจะใช้ผงปูนอีกชนิดหนึ่งนะครับที่จะต้อง มีการนำไป อบหรือนำไปหมัก ตามกรรมวิธีที่จะทำให้คราบ แคลไซต์หรือคราบต่างๆที่ผุดขึ้นมานะครับ และมวลสารที่ เก่าๆนะครับ บางตัวนะครับก็จะเป็นเหมือนลักษณะพระเก่ามากนะครับ ซึ่ง กรรมวิธีที่ทำจนเป็นแบบนั้นเขาจะมี หลายวิธีนะครับ ซึ่งเราก็ควรพิจารณานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพระสมเด็จนะครับ ที่ผ่านระยะเวลามา100 กว่าปีนั้นต้องมีความแกร่งนะครับ เนื้อพระผงปูนนะครับ ซึ่ง ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูความเหี่ยวนะครับ การเหี่ยวคืออะไรนะครับ คือการหดเหี่ยวนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของการเหี่ยวนะเหี่ยวยุบเข้าไปนะครับ ตาม เส้นซุ้มตามส่วนที่โหนกนูนนะครับ ซึ่งผ้าใหม่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราจะพิจารณาได้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ที่จะทำให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือธรรมชาติของปูนนั่นเองนะครับ ในเมื่อเขาเหี่ยวนะครับ ระยะเวลา 10 20 ถึง 80 ปีนะครับเขาก็จะเริ่มอาการลักษณะ เหี่ยวเป็นเค้าโครงนะครับ 80 90 ปี 100 ปีนะครับเขาก็จะเป็นพุทธลักษณะแบบนี้นะครับอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่แปลกเลยนะครับที่พระที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับเขาจะ มีการชอนเข้าไปนะครับ นี่คือการเหี่ยวนะครับของผงปูนนะครับ เห็นสังเกตเห็นนะครับเขาจะเหี่ยวลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ เหี่ยวนะครับ มีแคลไซต์เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะพระที่ได้การผ่านการหมักการอบและนำไปฝังดินหรือฝังตาม ที่มีความอบอ้าวมีความชื้นสูงนะครับ ก็จะ เป็นพุทธศาสนาอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่จะมีความเก่ามากยากที่จะ ดูออกนะครับ ความเป็นธรรมชาติของผงปูนนะครับเขาก็จะมีการ เกาะตัวกันนะครับ และการละลายตัวของ ผงปูนนะครับเขาจะเป็น เนื้อลักษณะเขาจะเป็น จ้ำๆนะครับ การละลายตัวนะครับ คือผงปูนเขาจะ ละลายตัวนะครับ ละลายตัวเป็นจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ มีความสว่างนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ รอยเหี่ยวนะครับ นะครับ รอยเหี่ยว เหี่ยวแห้งนะครับนะครับ นะครับ เราต้องแยกแยะ ในส่วนนี้ให้ออกเสียก่อนนะครับ ถึงจะมาวิเคราะห์นะครับว่า ผงปูน100 กว่าปีควรจะมีเป็นสภาพแบบใดนะครับ ลักษณะดังกล่าวนี้นะครับเห็นไหมครับ การละลายตัวนะครับของผงปูนนะครับเขาจะไม่เป็น เม็ดพุยๆนะครับเห็นไหมครับเขาจะเป็นก้อนไข่ก้อนมันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีรอยปิอ้านะครับ รอยลั่นลานนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เขาจะละลายตัวจนเป็นเนื้อเดียวกัน เหมือนลักษณะของ เกล็ดหิมะนะครับ ที่ละลายตัวนะครับหรือเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ มีชั้นนะครับ มีชั้นสูงต่ำนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ดูเผินๆเหมือนพระที่ใหม่เหมือนพระที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าผิวเขาจะมีความสะอาดนะครับ ลองใช้น้ำหยดดูนะครับเขาจะซึมน้ำนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเห็นเนื้อแบบนี้นะครับเขาซึมน้ำนะครับ นะครับ มวลสารนะครับ ซึ่งที่กล่าวมานั้นนะครับ หลายท่านอาจจะดู อาจจะเป็นงงนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ ผมจะอธิบายว่า ผงปูนเปลือกหอยนะครับ ที่ผ่านอายุมาในราว100 กว่าปีนะครับเขาก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการ ละลายตัวนะครับ อยากจะให้เข้าใจตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาเน้นนะครับผงปูนนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะ เวลาที่ไม่สามารถจะลอกเลียนแบบได้นะครับ มวลสารนะครับ ของพระที่ทำเลียนแบบมวลสารเขาก็มีเหมือนกันลักษณะเดียวกันหมดนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเรามาพิจารณาตรงโฟกัสตรงที่เนื้อผงปูนนะครับ จะชัวร์กว่านะครับ ผมว่าจะแม่นยำกว่า ในสิ่งต่างๆนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเราจะมองข้ามเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ที่มีอายุในราว100 กว่าปีนะครับ ที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ และควรที่จะอยู่ในสภาพใดนะครับ เห็นไหมครับ พระสมเด็จนะครับเขาจะเป็นเห็นไหมครับ เนื้อเขาจะ ลักษณะเหมือนเขาจะละลายตัวและเชื่อมต่อกันนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ เป็น ลักษณะเหมือนก้อนเมฆนะครับนี่ครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับของผงปูนนะครับ เนี่ยครับ ความเหี่ยวนะครับ ลองวิเคราะห์ให้ดีนะครับ พระองค์นี้มีขอบตัดที่สวยงดงามมากนะครับ ที่ผมเอานำมาให้ชมกันนะครับ นะครับ เขาจะเป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็ชอบสะสมในพระที่มีลักษณะเนื้อที่เป็นลักษณะ เหมือนฟันคนนะครับ หรือเหมือนงาช้างนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับ อาจจะชัวร์กว่าพระที่ เนื้อลักษณะที่พุยๆนะครับ แล้วก็มี คราบ ต่างๆขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ ซึ่งดูลักษณะเหมือนเก่านะครับ ใช่ครับพระเหล่านั้นนะครับ เขาจะเป็นปูนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ อาจจะ เร่งรัดความเก่านะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของผงปูนอยู่แล้วครับเขาจะ ในเมื่อโดนอบโดนฝังโดนหมักนะครับคราบต่างๆเหล่านั้นนะครับ อาจจะขึ้นมาผุดขึ้นมา ให้เราเห็นในพื้นผิวพระนะครับ พระสมเด็จจริงๆแล้วนะครับ จะมีเนื้อผิวที่สะอาดสะอ้านนะครับ เห็นไหมครับเขาจะมี การงอกขึ้นมานะครับ งอกขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ คือเป็นการ ขับความชื้นออกมานะครับ เกิดสิ่ง เหล่านี้ให้เราเห็นนะครับ จะเป็น ใสๆขาวๆในลักษณะนี้นะครับเขาแก่ตัวนะครับ ในเมื่อเขาแก่ตัวได้อายุนะครับเขาจะเป็นเนื้อพระเลยนะครับ เห็นไหมครับ คือแคลไซต์นั่นเองนะครับ แคลไซต์นะครับ แคลไซต์ที่แก่ตัวนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ นี่คือลักษณะของแคลไซต์ที่แก่ตัวที่อายุถึง100 กว่าปีนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งองค์พระนั่นแหละครับ คือเกิดแคลไซต์นะครับ สวยงามมากนะครับ การละลายตัวนะครับ เห็นไหมครับ แคลไซต์นะครับนะครับ นี่คือแคลไซต์นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับแคลไซต์ที่ผุดขึ้นมาบนรู และร่องรอยเหล่านี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ แคลไซต์นั้นตัวนั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แคลไซต์จากเนื้อผงปูนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเป็นลักษณะนี้ทั้งองค์เลยนะครับ ผงปูนนะครับ ธรรมชาติของผงปูนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ การตกผลึกนะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับ ในผงปูน100 กว่าปีนะครับ ที่ผมได้นำเรียนว่าได้ผ่านร้อนนะผ่านสภาวะอากาศต่างๆนะครับ หรือการเก็บนะครับ เก็บพระนะครับ ในที่ร้อนจัดที่อบอ้าวจัดหรือที่เย็นจัดนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลง ในลักษณะดังกล่าวนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ นี่เป็นการ พูดให้เห็นตัวอย่างนะครับที่ควรจะเป็นนะครับ ซึ่ง ผมไม่อาจที่จะบังคับให้ใครมา เชื่อนะครับ แต่ว่า คือความจริงมันควรจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ซึ่ง ในความเข้าใจนะครับ แคลไซต์นะครับก็จะต้องเป็นทั้งองค์พระนะครับ เพราะว่า100 กว่าปีนะครับแคลไซต์ ของผงปูนนะครับ ธรรมชาติของผงปูนนะครับ จะต้องมีนะครับ จะต้องเกิดให้เห็นบนพระสมเด็จวัดระฆังนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยครับ คือสิ่งเหล่านี้ที่ผุดขึ้นมาอยู่บนพื้นผิวนะครับเขาจะเป็นลักษณะ เป็นแก่งเป็นมีความแก่งนะครับ เห็นไหมครับแคลไซต์นะครับเขาละลายตัวนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ เป็นทิวๆมีความเหี่ยวนะครับ คือพุทธลักษณะแบบนี้นะครับ ความเหี่ยวนะครับ ดูเผินๆเหมือนเรียบ ธรรมดานะครับ แต่เมื่อเราเอียงพระดูนะครับ จะเห็นร่องรอยเหล่านี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีประกายวาววับเลยนะครับ เห็นไหมครับนะครับ นะครับ นะครับ นี่แคลไซต์ละลายตัวนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนปุยเมฆนะครับนะครับ คือเขาได้อายุแล้วนะครับนะครับนะครับเขาจนแข็งเป็นกระเบื้องแล้วครับ เห็นไหมครับ นะครับ นี่คือผงปูนนะครับ ธรรมชาติของผงปูนนะครับ ที่อายุได้100 กว่าปีเท่านั้นนะครับ จะต้องเป็นพุทธลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ในความคิดส่วนตัวนะครับ ซึ่ง ถามว่าพระ ในลักษณะแบบนี้หายากไหมครับ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ เป็น ความเชื่อใน ส่วนตัวนะครับ จะเอาไปยึดติดไม่ได้นะครับ แต่ สิ่งที่แน่นอนสำคัญที่สุดก็คือควรจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนื้อพระสมเด็จ100 กว่าปีนะครับ เห็นไหมครับ ความเหี่ยวนะครับนะครับ เหี่ยวนะครับ เหี่ยวแล้วก็จะมีเม็ดเห็นไหมครับ แคลไซต์นะครับ เกิดการละลายตัวนะครับ บนพื้นผิวพระทั่วทั้งองค์เลยนะครับ เห็นไหมครับ ครับ จนเป็นสี ที่เห็นอยู่นี้แหละครับนะครับ นะครับ การตกผลึกนะครับ บางองค์เป็นเหมือนกระเบื้องหินอ่อนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมก็ได้พูดทุกคลิปนะครับในเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง พระที่ทำเทียมเลียนแบบขึ้นมาใหม่นั้นนะครับ ก็เขาก็อาจจะ เนื้ออาจจะไม่เป็นลักษณะแบบนี้คือไม่ถึงนั่นเองนะครับ ไม่ถึง100 กว่าปีนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในการสะสมแต่ละท่านนะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มวลสารก็มีเหมือนกันนั่นแหละครับ ก็คือ มวลสารในพระ นะครับ ผู้ที่ทำเทียมเลียนแบบนะครับ มวลสารเขาก็เป็นมวลสารแท้นั่นแหละครับ ก็เอามาจากวัดนะครับ ซึ่งมีการ สร้างพระเหมือนกันนะครับ ก็นำมาจากวัดนั่นแหละครับเอามาผสมเติมใส่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ แต่ความเก่านะครับ ก็ยังคงจะห่างกันนะครับ ในพระสมเด็จนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่านะครับ หลายท่านอาจจะเข้าใจ ในการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของผงปูนนะครับ การเกิดแคลเซียมนะครับ การ ละลายตัวของผงปูนนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะควรที่จะเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ในการ พิจารณาพระเก่าพระโบราณนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าจะมาพูดให้พระตัวเองนะครับ ดูดีนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า ขอเรียนอย่างนี้นะครับ ก็คือให้เห็นการ อยากจะให้เข้าใจในเรื่อง แคลไซต์นะครับ ว่าแคลไซต์ในลักษณะนี้นะครับ จะต้องเกิดขึ้นทั้งองค์พระทั่วทั้งองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือแคลไซต์นะครับ เห็นไหมครับ ควรที่จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เท่านั้นนะครับ มวลสารนะครับ นะครับ อันนี้เป็นพระยุคปลายนะครับ ที่จะมีมวลสารไม่มากนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สวยงามนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ยากนะครับที่จะทำเทียมเลียนแบบให้เสมอเหมือนได้นะครับ ซึ่ง ยากในการที่จะทำเลียนเทียมเลียนแบบ ความเป็นธรรมชาติของผงปูนได้นะครับ นะครับ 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 ท่านลองเอาพระท่านนำมาส่องดูนะครับว่า พุทธลักษณะการเปลี่ยนแปลงของผงปูนนะครับ จะเป็นลักษณะแบบใดนะครับ นะครับ นะครับ เขาจะมีความสว่างนะครับ นี่คือแคลไซต์ทั้งนั้นแหละครับ พระสมเด็จนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นพุทธลักษณะแบบนี้นะครับ พระสมเด็จต้องมีรอยปีอ้านะครับ มีรอยสึกกร่อนนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติตามอายุกาลของพระสมเด็จนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ บางทีแคลไซต์นะครับ อาจจะหลุดล่อนออกไปนะครับ บน พื้นบนที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ หรือบนรอยแยกรอยปีอ้านะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ก็ต้องมีหลุดล่อนออกไปบ้างนะครับ เพราะว่าพระท่านมีอายุ100 กว่าปีนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ นะครับ นะครับ สำหรับแคลไซต์ที่ว่านั้นก็คือแคลไซต์เกิดจากผงปูนนะครับ ซึ่ง จะต้องมีไปทั่วทุกองค์พระนะครับ เนื้อพระเขาก็จะกลายเป็น เขี้ยวเป็นงาเป็นอย่างอื่นไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นผงปูน นะครับ ในพุทธลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ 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 ธรรมชาตินะครับพระใหม่นะครับเขาก็ใช้ปูนเปลือกหอยลักษณะเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าต่างเวลานั่นเองนะครับเขาจึงไม่มีการละลายตัวนะครับอันนี้ก็ละลายตัวนะครับเห็นไหมครับ นะครับพระที่มีรอยแตกนะครับเห็นไหมครับ เขาจะมีการละลายตัวนะครับเห็นไหมครับมีความ เปลี่ยนแปลงไปทางด้านกายภาพนะครับนะครับ เขาจะไม่เป็นเม็ดๆเหมือนทรายนะครับเขาจะไม่เป็นลักษณะนั้นแล้วนะครับคือเขาจะ ละลายตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับจากก้อนเล็กๆนะครับเขาจะเกาะตัวกันเป็นพุทธลักษณะแบบนี้แล้วก็ละลายตัวเชื่อมต่อกันจึงเกิดเป็นเหมือนลักษณะเป็นเมฆนะครับเป็นลักษณะน้ำแข็งละลายตัวนะครับ อย่างแล้วก็มีความสว่างในตัวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติของปูนเปลือกหอยนะครับที่ผ่านเวลามาและอายุของแคลไซต์นะครับที่ได้ที่ถึงยุค100 กว่าปีนะครับควรที่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่างแน่นอนนะครับ ตกผลึกเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับนั่นเองนะครับนี่คือแคลไซต์นะครับที่ได้อายุนะครับ นะครับ พระใหม่อย่าลืมนะครับก็มีแคลไซต์เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติของผงปูนนั่นเองนะครับ นะครับ นะครับเห็นไหมเขาจะไม่เป็นเม็ดเหมือนทรายนะครับเห็นไหมครับ ขนาดพระหักนะครับเห็นไหมครับเขายังเป็นเห็นไหมครับเราจะเห็นชัดเจนนะครับ ขนาดอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับ จะแลไม่เห็นเม็ดผงปูนเล็กๆแล้วนะครับเหมือนเม็ดทรายแล้วนะครับเขาจะเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเห็นไหมครับนะครับแล้วก็ละลายตัวนะครับเห็นไหมครับ นี่คือความเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จนั่นเองนะครับ ซึ่งพระใหม่นะครับไม่สามารถที่จะทำ เทียมเลียนแบบได้นะครับใน พุทธศาสนาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับรอยที่เขาสัมผัสบ่อยๆเขาจะมีความเป็นวาวนะครับเห็นไหมครับนะครับ เขาตกผลึกนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเนี่ยครับ นี่คือ พระที่มีความแก่งแล้วนะครับ ได้อายุแล้วนะครับ นะครับ ธรรมชาติของผงปูนนั่นเองนะครับ นะครับ นะครับ ความเหี่ยวนะครับ อย่าลืมความเหี่ยวด้วยนะครับ ความเหี่ยวหดนะครับ พระจะต้องมีความหดนะครับ หดเหี่ยวเนี่ยนะครับ ชัดเจนนะครับองค์นี้นะครับ ดูเหมือนพระใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้ว คือ ผงปูนที่ผุดขึ้นมาแคลไซต์ที่ผุดขึ้นมาบนพื้นผิวนะครับเขาจะคุมเนื้อพระที่แท้จริงนะครับเขาจะคุมไว้นะครับ คุมนะครับและโดนสัมผัสโดนเหงื่อนะครับเขาจะเป็นเหมือนกระเบื้องหินอ่อนเลยทีเดียวนะครับ มีความเป็น มันวาวนะครับ คือ จะเป็นพุทธลักษณะแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ ในการ ละลายตัวของผงปูนนะครับ ซึ่งเรามองข้ามอย่ามองข้ามใน เนื้อพระด้วยนะครับไม่ใช่ไป ไม่ใช่ไปดูแค่มวลสารที่เก่านะครับ มวลสารพระใหม่ก็มีทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ที่ ได้นำมาเติมใส่นะครับ เก่านะครับ พระองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ100 กว่าปีเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้เป็นพุทธลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับจะไปเขี่ยทิ้งนะครับ ถ้าเจอเนื้อแบบนี้นะครับ เอามาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับ เห็นไหมครับ การละลายตัวของผงปูนนะครับ สุดท้ายนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ คงจะ เกิดประโยชน์ไม่น้อยนะครับ ในการพิจารณาพระสมเด็จนะครับ ที่มีอายุ100 กว่าปีนะครับ เขาจะเป็น อย่างไรใน พุทธศาสนาของ ผงปูนการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของผงปูนนะครับ ในพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ เขาจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ พระที่มีอายุในราว100 กว่าปีนะครับ ลักษณะเหมือนกันหมดนะครับ <coughs> จะไม่แตกต่างกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ นะครับ จะไม่แตกต่างกันนะครับ การตกผลึกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับ หวังว่าคงจะ เป็นประโยชน์ได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมหวังอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมความเหี่ยวนะครับ จะต้องมีพุทธลักษณะแบบนี้เท่านั้นในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ความหดเหี่ยวนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของผงปูนเปลือกหอยนะครับ ต้องมีพุทธลักษณะเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ การละลายตัวของผงปูนนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันและก็ตกผลึกนะครับ เป็นเนื้อพระสมเด็จ ที่มีความงดงามนะครับ เหมือนลักษณะเขี้ยวงานะครับ หรือกระเบื้องหินอ่อน ควรที่จะเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ